ระวังนะครับ แค่แต่งหน้าก็เจแตกได้ เอาจริงแล้วไม่ใช่แค่เจนะ มังสวิรัติหรือ vegan ก็แตกได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเครื่องสำอางเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของสิ่งที่มาจากสัตว์ครับ หรือแม้กระทั่งการผลิตเนี่ยมีการทดลองจากสัตว์ มีการไปเบียดเบียนสัตว์ด้วยครับ เราแบ่งเป็น 2 ประเด็นเนาะ ประเด็นเรื่องส่วนประกอบจากสัตว์ อย่างเช่น เราใช้ไขมันสัตว์ เราใช้คอลลาเจนสัตว์ เราใช้เจลาตินจากสัตว์ เรามีอำพันทะเลจากปลาวาฬ มีเคราตินอะไรแบบนี้ ซึ่งบางอย่างแล้วมันทำให้สัตว์ตายครับ แล้วเอามาใช้ หรือแม้กระทั่งอีกประเด็นหนึ่งคือ มีการทดลองในสัตว์ อันนั้นก็เป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวสัตว์เนอะแล้วเอามาเป็นหนูทดลองในแลบหรืออะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นคนที่ทานเจมัง vegan บางท่านนะครับ ก็เลยเลือกที่ว่าเราจะไม่ไปข้องเกี่ยวกับการเบียดเบียนชีวิตสัตว์เหล่านี้เลย เขาเลยมีทางออกของเครื่องสำอางด้วยครับทำให้เราไม่ต้องเจแตกมังแตก vegan แตกนะครับ นั่นคือเครื่องสำอางแบบ vegan ครับผม เครื่องสำอางแบบ vegan มีหลายยี่ห้อมากครับ ยี่ห้อที่เราเจอกันบ่อยๆ เวลาเดินห้างเจอเยอะๆเลยเนี่ยนะครับ Body Shop ในปี 2023 ปีนี้นี่เองนะครับ Body Shop เขาออกมาประกาศแล้วว่า ภายในสิ้นปีนี้เขาจะต้องปรับ item สินค้าของเขาจาก vegan 60%ที่มีอยู่ กลายเป็นสินค้า vegan 100%เลยครับ สุดท้ายนะครับ นอกจากที่เราจะไม่ได้ไปกินหรือว่าไปฆ่าชีวิตเขาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีของใช้หลาย ๆ อย่างในชีวิตประจำวันรอบตัวเราที่ไปเบียดเบียนเขาเหมือนกัน เอาเป็นว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับผม